สวัสดีวันจันทร์ค่ะ ยามเย็นแบบนี้พาชมก่อนเลยนะคะ เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ กับรถตู้หน้ายาว เดือนนี้กำหนดเข้ามานะคะ ประมาณ 30-40 คันค่ะ รถหมดสัญญาเช่ารอบนี้มาแบบจุกๆ หน้ายาวแบบนี้รถยนต์ปี 2020 เครื่อง 2.8 ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ แต่ว่าในข้อมูลรถนะคะจะมีประมาณ 30 คัน มีทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้ แต่รอบนี้เกียร์ธรรมดาจะเยอะหน่อยนะคะ รถตู้หน้ายาวแบบนี้ลูกค้าท่านใดมองหาจัดไปค่ะ ราคารอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมีแจ้งเซลเอ็มจะแจ้งอยู่ใต้คลิปนะคะ เพราะว่าเนื่องว่ารถหมดสัญญาเช่ารอบนี้เข้ามาเยอะ เดี๋ยวทางสำนักงานใหญ่จะแจ้งราคามา ต้องขออภัยหากไม่ได้มีราคาแจ้งใต้คลิปนะคะ ลูกค้าอย่าเพิ่งโกรธกันนะคะ เลขไมล์นะคะ ไม่ข้ามแสนค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ เบาะเหมือนเดิม 3 แถว 11 ที่นั่งค่ะ เบาะ VIP นั่งสบายๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ 3 แถว 11 ที่นั่งค่ะ รถปี 2020 ค่ะล็อตนี้ แต่มีมาแน่ๆ ปลดลงมาประมาณ 30 คันค่ะ มาก่อนได้เลือกก่อนนะคะ มาสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์ทุกคันค่ะ ตอนนี้รถเข้าที่โกดังเทพารักษ์ค่ะ จะมีเข้า2ที่นะคะ โกดังเทพารักษ์สมุทรปราการและโกดังบางนาติดไบเทคบางนาค่ะ ป้ายไบเทคบุรีชะลอรถได้เลย ปี 2020 ค่ะ รถยนต์เครื่องดีเซล 2.8 ทุกคันรถยนต์มือเดียวค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่ารถมีกี่มือผ่านมากี่คนแล้วรถยนต์รถมือเดียวค่ะ รถหมดสัญญาเช่าของเราปล่อยให้กับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเอกชน รถครบสัญญาค่ะ 4 ปี 5 ปีนะคะ ก็จะกลับเข้าที่โกดังค่ะ ตัวแต่งรถตู้ของเรานะคะ จะเป็นของ พิพัฒน์พงศ์ค่ะ มาชมรถกันได้นะคะ มาดูก่อนได้ค่ะลูกค้า จะมีทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลย ตอนนี้เป็นออเดิร์ฟให้ลูกค้าก่อนนะคะ ส่วนเรื่องราคา หากได้ราคาแล้วเซเอ็มจะแจ้งใต้คลิปค่ะ อย่างรอยนะคะ เก็บงานปรับสภาพให้ลูกค้าก่อนส่งมอบค่ะ รถนะคะ รถตู้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ และซื้อสดได้ไม่มีบวกแวตเพิ่มแล้ว ราคารวมแวตให้ลูกค้าแล้วไม่ต้องกังวลว่าซื้อสดมีบวกแวตไหมไม่นะคะ ราคารวมแวตให้แล้วค่ะ และจัดไฟแนนซ์ได้ ไฟแนนซ์นะคะ มีเลือกผ่อนได้ตั้งแต่ 4 ปีถึง 7 ปีกันไปเลยค่ะ เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับลูกค้าไม่ต้องนำไฟแนนซ์มาเองนะคะ มาแล้วหน้ายาวแล้วทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ อย่าพลาดกันนะคะเดี๋ยวเซลเอ็มจะลงคลิปเรื่อยๆ แล้วก็ราคาจะลงใต้คลิปนะคะ ลูกค้ามาดูรถกันได้ค่ะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้แจ้งเตือนไม่พลาดกันเวลามีรถเข้ามา มาก่อนได้ชมก่อนค่ะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ